ตำรวจแหลมฉบังค่ะได้จับสองคนร้ายลักขโมยสายไฟภายในท่าเรือนะคะระหว่างที่หลบหนีค่ะพบกับรปภ.ประจำด่านตรวจขวางทางก่อนที่จะใช้อาวุธปืนยิงบาดเจ็บค่ะแต่สุดท้ายจนมุมนะคะในขณะที่คนร้ายอีกรายอยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะ พันตำรวจเอกชาตรีสุขสิริรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนได้ร่วมกันควบคุมตัวผู้ต้องหาในคดีร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นค่ะร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะประกอบด้วยนายอนุชายอายุ สี่สิบห้า ปีและนายสรายุทธอายุ สามสิบสาม ปีค่ะส่วนนายธวัชชัยสกุลรังอายุ สี่สิบสาม ปีอยู่ระหว่างการหลบหนีพร้อมด้วยของกลางรถยนต์เก๋งยี่ห้อ Mazda สอง สีน้ำตาลเข้มทะเบียนขอทหนึ่งสองห้าแปดระยองจำนวนหนึ่งคันอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาด จุดสามแปด จำนวนสองกระบอกและเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งนัดนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุค่ะทั้งนี้สืบเนื่องจากคนร้ายจำนวนสามคนได้ขับรถยนต์เก๋งคันดังกล่าวเข้าไปลักขโมยสายไฟของบริษัทไอเบลประเทศไทยจำกัดซึ่งตั้งอยู่ภายในเขตพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังตำบลทุ่งสุขราอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีปรากฏว่ามีรปภ.ของบริษัทมาตรวจพบคนร้ายจึงพากันหลบหนีมาถึงด่านตรวจประตูที่สามของท่าเรือแหลมฉบังและก็ได้ใช้อาวุธปืนยิงนายอนันต์จันขวางรปภ.ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะซึ่งขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะสำหรับกรณีคนร้ายที่ยังหลบหนีอยู่นั้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวโดยทราบเบาะแสแล้วนะคะแต่ยังไม่สามารถระบุได้เนื่องจากเกรงว่าคนร้ายจะไหวตัวทันค่ะ